โอ้ แหกล่องนะไม่ใช่ย่ำจะซิ่งหลาย <laughs> โอ้ย <laughs> มันจะเป็นล่องไหมล่ะนี่ โอ้ย โอ้ย บอกแล้วว่ามันแรง สวัสดีนะครับผม เจอกันนะครับ เจอกันที่ตรงนี้ที่ไหนนะพี่สุทน
บึงราช
บึงราช อำเภอ
บึงสามัคคี
บึงสามัคคีนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พามาดูอะไรแปลกๆหน่อยนะครับ มาดูรถแรง <laughs> รถแรงแต่ว่า เจ้าของบอกว่าจะขายนะครับคันนี้นะ
ไม่ไหวแล้วจัด
บอกว่าไม่ไหวแรงจัดอย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ
ขายซื้อฮิโนต้า
บอกว่าจะไปเอาฮิโนต้าจะไปเอารถ
เอาคันนี้มาย่ำนาเอาฮิโนต้ามาลาก
จะ จะเอาฮิโนต้ามาลากเอานี้ไปย่ำนะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าไม่มันย่ำด้วยไม่มีใครย่ำโดดหนีหมด
<laughs> ทำมาเท่าไหร่นะพี่คันนี้เนี่ย
ก็รวมนี่ประมาณ20,000 กว่า
ประมาณ20,000 ปลายๆเลยเหรอ
20,000 หน่อยๆครับ
20,000 หน่อยๆ
พี่สันลองพวงดูไหม
ฮะ
ลองพวงดู
ไม่ลองหรอกมันเบาเหรอ
ไม่ใช่ไงว่า จะขายให้โมเล่ด้วยไงอันนี้
อ๋อ
โมเล่นี้โมเล่ 704
เป็นเครื่องเท่าไหร่ 140นี่นะ140ใส่วินนะ 5.5 มูเล่
5 ครึ่ง 5 ครึ่งต้องแตกลองนะ5 ครึ่งครับ
แล้วโมเล่เนี่ยของธนกิจเหรอ
โมเล่นี่เหรอ
ครับ
โมเล่เนี่ย อันนี้นะ
ครับ
อันนี้ไอ้บอยเอามาให้
ของเท่าไหร่ของ8แรงเหรอ
7
7แรง
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งติดมันมีอะไรบ้างนี่มันมีหมดเลยเหรอ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยพร้อมแรงเลยเห็นว่า
วาว
แข่งกับพี่เป๊กได้เลยอ่ะเป๊กนะจ๊ะเนี่ย
ก็ทำอู่เดียวกัน
อ๋อทำบูดเดียวกับพี่เป๊กนะครับเป๊กนะจ๊ะ
เบกน่าจะลูกใหญ่หน่อยนึง
อ๋ออันนี้ลูกเท่าไหร่เนี่ย
97
97อ๋อพี่เป๊กเขาลูก100
100
อ่ะโอเค
ก็ถ้าโลมเป๊กอาจจะ <coughs> ง่าย
ติดง่ายนะครับ ติดง่ายมีโคกกระสุนไหมเนี่ย
ฮะ
โคกกระสุนเยอะเปล่า เยอะเหรอ
นู่น
อ๋อ บิ๊กจิ๋วนะบิ๊กจิ๋ว
ทีมงานดังงู หน้าหรอ แตกแล้วป่ะ
แหกเลย มาดูว่าทำไมพี่เขาจะขายโอ้นะ แกบอกว่ามันเดินเบาไม่ได้นะ เนี่ยมันไปแบบนี้เลยอ่ะน่ะ นี่นะเนี่ย ถ้าเดินเบานี่มันดับเลยนะครับ นี่นะ ถ้าลองเป็นผมก็ปีนถนนเลยอ่ะ <laughs> โอ้ร่องน้ำ ใหญ่มาก นี่ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะผมอย่างนี้ก็มีด้วยนะ ทำแรงมา เอาง่ายๆว่า ถ้าเกิดว่าติดยากอีกนิดนึงเนี่ย ผมว่าอาจจะแรงกว่านี้นะ เนี่ย เบาไม่ได้ <laughs> พี่เขาขาย 50,000นะครับ ใครจะเอาก็ทักหาพี่สุทนได้เลยนะ ในเครื่องนี้นะ 50,000เนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับโอ้ย โอ้ย บอกแล้วว่ามันแรง เดี๋ยวไปช่วยพี่ก่อน โอ้เมื่อกี้นี้คว่ำนะครับ <laughs> มันเป็นหลุมรอยรถปั่นติดนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยตอนยกรถขึ้นนะครับ แหกไปเลย แหกไปเลย <laughs> โอ้ขนาดใช้ตีนเป็ดคู่นะนี่ใช้สกีคู่ก็ยังคว่ำนะครับ โอ้ <laughs> ถึงขนาดขายทิ้งเลยนะ นี่แหละถ้าเกิดว่าผมขับในคว่ำตั้งนานแล้วนะ อย่านะเอาดีๆนะ นี่นะตรงนี้นะเป็นรอยหลุมรถเกี่ยวเมื่อกี้นี่ ตอนที่ผมช่วยพี่ยก เอารถขึ้นก็ไม่ได้อันนี้ ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นึกว่าจะถ่ายเอาไว้ โอ้ ระวังอีกเด้อ น่าหาเรื่องแล้วนะ โอ้ เหนื่อยครับ <laughs> ยกรถสองคนนึกว่าจะไม่ขึ้น อันตรายนะเวลาลูบ กะอันนี้ น่ะอย่านะ <laughs> เวลาลูกอะแหกล่องเนี่ยมันคว่ำง่ายนะครับ จะไม่เหมือนกับตอนที่เราย่ำขุบ เลอะหมดเลยเนี่ย ดีนะใส่เกงขาสั้นมานะ โอ้ เอาดีๆนะเอาดีๆ <laughs> เสียวแทนเสียวแทน เล่นเสียวตลอดเลยพี่สุทนเนี่ย เนี่ยเบาๆน่าจะเบาได้สุดแค่นี้นะครับ เวลา แหกล่องนะไม่ใช่ย่ำจะซิ่งหลาย <laughs> แหมมันก็เป็นตาคว่ำอยู่แล้วเนี่ย ไม่นานนะครับแหกล่องก็ประมาณ โอ้ หนัก ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จแปลงนี้ประมาณ สัก4 ไร่นะครับ แวบ แวบ ใจหายแวบ โอ้เสียดายมาก <laughs> ตอนที่ความ พี่เขาไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้กดถ่ายไว้นะครับ เป็นอะไรที่มันเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ผมอะตลอดบางทีเจอช็อตที่ว่าเด็ดๆเนี่ยไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะ ผมก็คิดว่าแต่ผมถ่ายไว้ แต่ว่าพอแต่มากดดูอีกทีไม่ได้ถ่าย <laughs> มาเลย โอ้ร่องน้ำใหญ่มาก สะใจแบบนี้คนโกยนี่ไม่ต้องยุ่งเลยนะ ลายไปดูจะคว่ำอีกเปล่า ดูดีๆนะ เครื่องนี้เอาไปติดน้ำไม่ได้นะครับ พี่เขาเคยเอาไปติดน้ำแล้วข้อมันขาดนะครับ ถ้าท่านใดซื้อไปก็ศึกษาดูดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเอาไป ใช้งานในรอบเดินเบาเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะให้พี่เขา ขายไม่ออกนะ รถมันแรงนะครับรถมันแรงเราต้องใช้ในรอบที่สูงนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกผมมาว่ามันขาดข้อมันขาดเอาไปติดน้ำ เร่งในรอบตักตักตักแบบนี้มันอยู่ในรอบที่มัน กระพือครับ อ้าว แม่เชียงไม่กล้าซิ่งแล้ว <laughs> หล่มเหมือนกันนะเนี่ย ดูเองเลยตอนกำลังเครื่อง เสร็จแล้วแล้วก็แล้ววนรอบนึงก็ เก็บของกลับบ้านนะครับ อ๋อทดสอบกำลังในลมหน่อย ไปได้สบายนะครับ อ้าว ไหวไหม เร่งส่งสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเก็บมุม เก็บที่ขอบบิ่งนานะครับรอบเดียวก็เสร็จนะครับ เสร็จพิธี ไป พุ่งปี๊ดไปเลยอ่ะ มาแล้ว <laughs> แหกร่องนะไม่ใช่แล้วย่ำนะนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> มันจะเป็นร่องไหมล่ะนี่ <laughs> <laughs> นี่นะล่องเหมือนกับเราไถนาวิ่งไวๆนะครับอย่างกันนี่แหละ <laughs> โอ้ยอมใจพี่ก็เลยเดทรงเอ ก็ไม่เชิงทรงเอหรอกแต่ว่า นี่แหละ ทรงแบบอันนี้หน่อยนะเด็กวัยรุ่นนะ เอา คนไหลนะครับคนไหลคนไหล โอ้เสียดายเอ้า <laughs> แหกล่องหนักนะครับ แล้ว นี่ผ่ากลางมาเลย โอ เคเสร็จเรียบร้อย อย่าความอีกเด้อ นุ่นนะ เอาขึ้นก็เดินเบาไม่ได้นะครับ รถแรงเดินเบาไม่ได้ไม่มีรอบเดินเบานะครับ นุ่น <laughs> ต้องเร่งเครื่องขนาดนี้ตลอด อันนี้มันเป็นนาของพี่เขาเองนะจะทำยังไงก็ได้นะครับ แล้วถามว่าโอ้โหทำวิ่งแตกลองน้ำบานขนาดนี้ ไม่มีใครจ้างหรอกอาจจะเป็นประมาณนะครับมันเป็นนาของเขาเองนะครับ เสร็จแล้วเหรอ
ร้อยอ่ะ
เสร็จแล้ว
ร้อยอ่ะ
ไม่ถึง10 นาที <laughs> แล้วเอารถไปไหนเนี่ยเอากลับเลยเหรอ
ก็วันนี้แหละนาผมไม่มีใครกล้ายุ่งอ่ะ
โอ้ <laughs> จอดทิ้งไว้นี่เลยเหรอ
เรื่องคือก็จอดทิ้งไว้สามสี่คันอ่ะสามคัน
เหรอ โอ้3-4 คันเลยเนี่ยบอกพิกัดแล้วนะครับ
ก็ลองไว้ดิลองมาดูดิ
<laughs>
เร่งเลยเร่งเร่งเร่งเลย เร่งเลยเร่งเลยไหนลองเร่งเลยเนี่ย
โอ้ สะเทือน <laughs> เดินเบาไม่ได้ ไม่มีรอบไม่มีหอบ
มันเวลามันเร่งก่อนอ่ะเวลาเราลูบใช่ไหมล่ะ
อ่า
เราเร่งปั๊
เออ
บแล้วตัดสะพานเลยปุ๊บ
เออ
ต้องเร่งอย่างเดียวเวลาลูบอ่ะแท็กล่องมันกันถ้าเบาล็อกไม่ได้ควัน
เออควันอ๋อ
เห็นไงถ้าเบามันควันอ่ะ
อืม
เห็นไหมเห็นตรงที่ผมชะลอไหมให้รอบมาก่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยตัดสะพานอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืมอันนี้ใช่ไหมที่ข้อขาดเนี่ย <laughs> เอาไปติดน้ำใครก็เคย เอารถ
ห้ามไปถึงน้ำนะ
เอารถห้ามดูแล้วห้ามเอาไปติดน้ำครับเดี๋ยวข้อขาดอีกเพราะว่ามันรอบมันไม่ได้นะครับอันตรายมาก เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเหล็ก
ไหนล้อเหล็ก
ก็เนี่ยล้อเหล็กเนี่ยล้อปีศาจนะ
อ๋ออ๋อ เท่าไหร่นะ4,000เท่าไหร่4,100นี่นะครับของใหม่นะ สั่งหาพี่สุทนได้นะครับใครต้องการออเดอร์รัวๆนะครับขายไปประมาณ20กว่าคู่แล้วมั้ง
ประมาณนั้นมั้ง
น่าจะประมาณ20กว่าคู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็
เนี่ยพลานไอดีมันฉลัดตรงเนี้ยพลานเจอโลมเนี่ย
อืม อืมอืม
ดีมันออกงี้เลยนะ
มันเว้ามันเว้าอืม
ใช่ดีมันออกงี้เลยปุ๊บมันจะเบาเครื่องหน่อย
อืมแบบนี้มันเบาเครื่องหน่อยนะครับ
มันสลับไอ้ดีสำหรับรถไอ้นี่ไงถ้าไม่
อืมอืม
มีแคมไม่มีอะไรนะ
อืมอืมสั่งพี่ก็ได้นะครับสุดทนแล้วผมจะทิ้ง
ก็กำลังไอ้ดีหน่อย
Facebook ไว้ให้นะครับ ใครต้องการถือว่าถูกสุดเลยแหละ4,100เองอะค่าเหล็กไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับสั่ง
เดี๋ยวนี้หนาด้วยดิ
จะเอาเออใบมันหนานะนี่หนาตึกนี่นะหนามากใครจะเอาแบบไหนจะเอากี่ใบตั้งเท่าไหร่เว้าไม่เว้า
หนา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  เนี่ยมันค้ำสุดนะเนี่ยดูดิค้ำตรงนี้สุดเลยเนี่ย
ครับ สั่งหาพี่เขาเลยนะครับแหมขอบคุณมาก คลิปนี้พี่เขาแสดงเต็มที่เลยเสียดาย
แสดง
เออ
ตรงนั้นเป็นโหลมผมเอาดินมากบแล้วผมลืมอ่ะ
ลืมใช่ป่ะ
เห็นไหมผมเอาดินนั้นมากบเห็นไหมน่ะ
เออเออ
มันรถเก๋งมันติดแล้วรถไฟมันติดผมก็กบผมลืมไป
เออ เออ อืมลืมอืม
โชว์ power บ้างจัด
อืมผมก็นึกว่าแต่ผมถ่ายไว้ตัวเองหลงตัวเองนึกว่าจะถ่ายไว้ปรากฏดูทีอ้าวไม่ได้ถ่ายถ่ายแต่ตอนความนิดเดียว
โอ้โหอายเขาดิ
<laughs> ดีแล้วแหละไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวพี่เขาจะอาย โอเคครับเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว